สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่ง วี สอง ค่ะ
โอ้ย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  น่ารักมากเลยใจฉันเป็นฉันรักนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ หัวฉันคงจะโดนผ่านไปรักเขาแหลกลานโดนไม่เกลียม
สมมติว่าพี่เปิดเพลงข้างหลังอยู่ แต่พี่จะขับรถกดอย่างนี้ได้ครับ ไปประมาณนี้
วัยรุ่นคนไหนยังไม่เหนื่อยขอ
เลื่อนลงเลื่อนจอลงแล้วก็กด
ใช่ครับใช่นะครับอีกทีนะ
อ๋อค่ะ
สไลด์ลงมาก่อน
ให้จอมันดำเวลากลางคืนค่ะ
ใช่แล้วก็กดตัวเนี้ย
อ๋อโอเค
คือพี่จะขับรถได้ แต่ข้างหลังให้ดูหนังไปก็ได้นะครับกดอีกทีนะกลับมา
อ๋อ
One two three ไป
นั่งสบายป่ะลูก
ใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่ง
ซื้อน้ำหอมไปใส่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันจะเศร้าเหม็น เหม็นหนังหรือเปล่า กินกาว กินกาว อันนี้เป็น แปดที่นั่งนะคะ ข้างหลังแปดที่นั่ง
One two three go เสียเงินฟังไม่ตายหากเธอหามันคงไม่สายอาจจะเสียเธอไปก็ตายหลุดหัวใจ
ตัวนี้ยังไม่ได้ลอกออกนะ ไม่ใช่สีนี้นะ ยังไม่ได้ลอกออก
Double Sale Summer นี้เตรียมพบ
เคสเอาเบิ้ง ครับเบาะ ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าข้างหลังใส่รางเลื่อน เบาะทุกหลังคือขยับได้นะ อันนี้ก็ระยะเวลาการแต่งก็ สิบห้าวันค่ะ ครึ่งเดือน ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ก็แต่งก็ประมาณนี้นะคะ แต่งสเกิร์ตรอบคัน มีกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยค่ะ กล้องหลังก็จะอยู่ตรงนี้ ใต้ป้ายทะเบียน อยู่บนป้ายทะเบียน ก็ประมาณนี้ค่ะ ซีรีส์เก้ายนต์เจริญ ก็เหลือช่วงล่างที่จะไปทำต่อก็คือช่วงล่าง ล้อนงแหนบโช้ค แม็กนะเหลือช่วงล่างอีกอันนี้ก็ก็รอบคันค่ะ หน้าหลัง เดลไลท์เดลไลท์ นี่ค่ะ สมการรอคอยนะคะ ไม่ใช่ใครรอคอยนะตัวเองรอคอย <laughs> แต่ว่าก็มีกลิ่นกลิ่นกาวที่ว่า ใช้กับรถเนี่ย ยังเหม็นอยู่
อ่าดูรอบครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้แกะ
เดี๋ยวลองปิดประตูนะคะว่าใช้ความแรงขนาดไหน ประมาณนี้มันก็จะดูดปึ๊บ
อ่า ได้ขอให้แตะพอครับ
อ๋อ อย่ากระแทก
ขอให้มัน ได้ขอให้มันแตะนี้ก็พอแล้ว
อ๋อ
นะครับ
อ๋อโอเคค่ะ แต่เกามันตึบตึบเจ เป็นประตูดูด
ข้าวก็ประมาณ
รับประกัน หนึ่งปีค่ะ รับทางร้านรับประกันหนึ่งปีแต่ก็มีบริการ หลังจากหนึ่งปีแล้วหลังรับประกันก็ มีบริการให้เหมือนเดิมค่ะอยากจะมา มีเสียงอะไรก็เข้ามาได้เนาะแบบเออมีปัญหาอะไรก็เข้ามาได้ค่ะหลังรับประกันนะคะรับประกันให้หนึ่งปีค่ะ อ่า เลื่อนเลื่อนตรงไหน
เลื่อนตรงนี้ใช่ ตรงนี้มันจะเลื่อน
ขยับไปข้างหน้าอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อเรา
มาได้ ครับ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวกระดก กระดกมันจะแรงนิดนึงก็มือค้ำหน่อย
ค่ะ อืม
ส่วนตัวเลื่อนก็อยู่ข้างใน
เลื่อนเบาะพับพับเบาะ
เปลี่ยนนอน
เตียงนอน
หรือถ้านั่งสองคนก็ถอยหน่อยได้โล่งๆ ตอนนั้นน่าจะสบายสุด
<laughs> น่าจะสบายแล้ว มันบ่เมาหรอกนะ ทางร้านก็พิเศษให้ค่ะ ชุดข้างหน้านะคะก็จะประมาณนี้ แปดเก้าเก้ากับตัวนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้แต่ง เอาข้างหลังแปดแล้วก็มาใส่ตรงนี้เหมือนเดิมนี่เป็นเก้าได้ เวลา ต่อทะเบียนมันง่ายนะคะ พับลง
อันที่สองไปแล้ว
เอ่อพอ
แล้วว่าเขาจะซื้ออีกคัน
นี่ค่ะ
สีมือสีเขาเขาบอกไฟฟ้า
ทางร้านบอกว่าถ้าถ้าเป็นก็ให้เลือกเอาว่าจะเอา ข้างหลังเก้าหรือข้างหลังถ้าเป็นข้างหลังเก้า ตัวนี้ก็คือ เป็นชุดแต่งไปเลยแต่ถ้าเอาข้างหลังข้างหลังแปดก็จะเพิ่มตรงนี้ให้เป็น
ไฟฟ้าด้วย
ที่นั่งบวกเป็นที่นั่งนะคะเพราะว่าเขาเขานับตาม สายเบลต์เนาะเนี่ยค่ะ รวมตัวนี้เป็นเก้า สิบสิบเอ็ด ก็สิบเอ็ดที่นั่งรวมคนขับนะคะ แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แต่ของเราแนวนี้ต้องเสียง
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ดังกว่า
มีกล้องหน้า เครื่องเสียงครบชุดนะคะ ก็จะมีเหลือไปแต่งอุปกรณ์เสริม พวกปุ่มพวกปุ่มพวกพวงมาลัยชุดพวงมาลัยก็จะมีเพิ่มบ้าง เครื่องเสียงก็ โอเคค่ะ ก็นี่ค่ะภายใน เพิ่นขึ้นมาติดอันนี้ให้มันนี้เนาะนี่เนาะ เขตเขาเปิดมึงใดมึงนึงนี่ คุณลูก
ใบอันนั้นอะไอใบสะอิหยังอะ
ต้องใด
ใบสักอิหยังอะนะ
ใบสมัครอ๋อหืม ใบสะอีหยังกันน่ะ อ๋อขอย้อนกลับใบสมัคร เดี๋ยวมาสัมผัสให้ดูค่ะ
โอ้ย
ติดลิขสิทธิ์ <laughs> ก็ เดี๋ยวจะแก้ตรงนี้ออกนะ เป็นกล้องหน้าเนาะ ยังไม่ได้ format นี่ค่ะ ก็เดิมๆ เพิ่มเติมก็วิบวับวิบวับ ก็ประมาณนี้ค่ะ นั่งสบายบ่ เอ็นเบาะลงนอนเบิง ซุกไปข้างหลัง เออ อย่าเห็นแห้งเลยล่ะ พอ เงือกเงือกขาขึ้น พอค่ะ อืมสบายบ่ เพราะว่ามีที่พักขาด้วยข้างล่าง ทำเป็นไหมคะ
ที่ไหนอะ
อุ้ย ลูกกับโฆษณาบ่เป็นเลย ที่สำคัญนี่มีที่ชาร์จแบตให้ตรงนี้ด้วย หนึ่ง ใช่ สอง สอง ฝั่งนู้นก็มีค่ะ
นี่นี่นี่
แล้วก็มีเป็น มีทั้งหมดน่าจะเป็น
ก็ข้าวครับเดี๋ยวเดินทาง
ห้าจุด หกจุด ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เสียเงินเรียบร้อยค่ะ วันที่เอารถมาลงจ่ายเข้าไปเลยค่ะ สองแสนห้า วันนี้ก็จ่ายเพิ่มอีก แสนสี่พันค่ะ ก็นั่นแหละ ราคาแต่งของเรา สามแสน ห้าหมื่นสี่พันบาท ก็ประมาณนี้ค่ะ ชุด V แปดที่นั่ง พร้อมเครื่องเสียงไฟ ชุดแต่งรอบคันก็ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็แต่งนะ แต่เดิมๆเป็นสีดำ อันนี้ก็มาทำเป็นสี สีครีม เบาะนี้เน้นทำทำแบบรักษาง่ายค่ะ ดำ ขอบขอบสีเนื้อนะคะ อันนี้สีเนื้อ ไม่ใช่ครีมเท่าไหร่นะ ครีมมันจะออกกว่านี้ อันนี้เขาเรียกว่าสีเนื้อค่ะ ให้มันเข้ากับตัว คอนโซลหน้า แล้วก็พื้นก็ประมาณนี้ค่ะ ไปลูกกูแม่สู เป็นตะเงือดบ่สูนั่งขากล้วยหาง เคนนั่งไหมเบิง เดี๋ยวที่ถ่ายรูปให้ป้าเบิงเคนนั่งเบิง คนข้างหลังก็ต้องฮัดเข็มขัดน้ำเดนี่ อืม ไปแล้วค่ะ เดินทางกันต่อ เจอกันใหม่นะคะ ราคาก็บอกไปแล้วค่ะเนาะ สามแสนห้าหมื่นสี่พัน แต่ง อ่ะสบายใจแล้วพี่น้อง ใส่หนีต่อไปเฮ้า เจอกันใหม่สวัสดีจ้า